เนี่ยปัญหาถ้าปลากินแล้วไปตั้งไกลเลยนะ
ตกไหนเขากินกันอยู่มันจะไปตกตรงไหนตอนนี้
อยู่ไหนเนี่ย
ตียัดแม่งมาเลยเหรอ
แล้วถ้าเกิดโดนพวกไซร้อยนะโอ้โหวิ่งนี่แทบหมดสปูนนะ <laughs> ต่อสายเบรกให้หนักจริงอะยอมอะยิ่งใกล้หมดยิ่งต้องเบรกหนักขึ้นหนักขึ้นเลย
รอดแล้ว ใช่ที่ใกล้ๆยังเบรกหนักเพราะว่าถ้าไม่เบรกหนักมันมุดอย่างเดียวอ่ะ
ใช่ยิ่งใกล้หมดยิ่งเบรกต้องหนัก ใช่
เนี่ยระยะเนี้ยผมดันเบรกเลยอ่ะ ไม่งั้นแม่งไปเลย
ใช่ต้องใกล้ๆจะเริ่มยิ่งเบรกหนักขึ้น
ใช่ใช่
อยากจะดันอยู่แต่เอ็นไม่ถึง
<laughs>
ยังไงก็ฝากแชร์เข้าบึงด้วยนะครับผมน้องธนาดวงนี้ที่มาอีกรอบเมื่อกี้พี่8 ชั่วโมงครบแล้วก็หลุดไปจังหวะที่ปลากินเบ็ดที่พอดี
8 ชั่วโมงไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่ได้เล่นกันเลย
8 ชั่วโมง8 ชั่วโมงคนดูบอกว่ากูไม่ได้อะไรเลยเพราะว่านั่งหลบแดดกันหมดนะตอนนี้แดดร่มแล้วนะก็
ขวดเต็มที่
ตีเหยื่อ กันอีกครั้งนึง
มา ตะกร้อจะหลุดแล้วมั้ง
เฮ้ยล้างสวิงหน่อยดิสวิงเปอร์
ตะกร้อจะหลุดแล้ว
ไหน
เอา
มั้ง
สวิงเปิดสวิงเปิดก็
ยังสวิงยัง
ไม่มีใครช่วย
โอ้ย
สวิงไม่ไปอีกยัง
อึ๊บ
อย่าเอาอีกก๊อกไหมพี่
พอแล้ว
สงสารผมเถอะ ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ตะโก้สวิงเปอร์เปล่า
ล้างแล้ว
กระแทกไปอีกทีดิ ลองดูไหม
ผมว่า ใจร้ายอ่ะ
ออกไปอีกแล้ว
ไหนก๊อกสองครับ
โอ้มันไปอีกรอบเหรอ Happy birthday to you
ก๊อกสองก๊อกสอง
เอาสวิงเมื่อกี้เลยไปหมดเลย
แล้วก๊อกสองมันชอบมุดด้วยนะไม่รู้เป็นโรคอะไร
โอ้ย
ระวังระวังระวัง
ฮะ
ไม่ใช่ไม่
อ๋อตกใจ
ไม่ได้ระวังอะไรระวัง
นึกว่าจะหลุดมือ
ระวัง
เดินหอ
ปลาหายใจทางเหงือกแล้วนะจังหวะนี้ อันนี้หายใจทางหูแล้วมีรูทุกอันก็ออกหมดอ่ะ
หนัง
นี่คนหรืออึ่งอ่างเนี่ย
มาเถอะ ทางบ้านให้อภัยแล้ว เงยหน้าขึ้นมาเถอะ มุดไปไหนเนี่ย
ไปไม่ได้ติดพีอาร์เนี่ย
ทีนี้เลยแหย่งหน้าแพรเลยผม
ยิ่งถ้าเกิดใกล้อ่ะคือปลายคันอ่ะต้องห้ามเกินจมูกเราเลย ถ้าเกิดเราตั้งโดดเงี้ยปุ๊บ ไปง่ายๆเลย
ใช้ตัวเดียวกันเลยใช่ปะ อะไรตัวเนี้ยพี่หมีใช้ตัวเดียวกัน
ไงห้ามเกินระดับคางเออตั้ง
8ซื้อ80ไม่ไหว แม่งเนี่ยก็ท่อนเสา เก่งรับจบด้วยครับ
มันมี 80เลยเนี่ยน่าเชื่อ
รับจบด้วยครับ
ไปแล้วนะเก่งไปแล้ว